รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของรถยนต์มากมายเช่นเคยในรายการของเราครับสำหรับช่วงเรื่องรถต้องรู้วันนี้ครับ ผมมีเรื่องราวของ มินิ เอ็ม พี วี Premium รุ่นล่าสุดของ Honda ครับ กับ All New Honda BR-V ครับ เรามีเรื่องราวของรถรุ่นนี้นะครับ รถครอบครัวอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งรุ่นล่าสุดคันนี้มานำเสนอครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ haval เตรียมเปิดตัว haval h หก PHEV ครับ ไปดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนครับ รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องครับ เรื่องราวของ Ford Ranger Raptor นะครับ กับการปรับเสียงท่อไอเสียครับ ซึ่งเป็นระบบล่าสุดที่ Ford เขาติดตั้งไว้ใน Ford Ranger Raptor รุ่นใหม่นั่นเองครับ และสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ นะครับ ช่วงนี้กฎหมายใหม่นะครับ เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนนั้นออกมามากมายเลย ไปดูรายละเอียดกันครับว่ากฎหมายใหม่ที่ว่าจะมีอะไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวการทดสอบ All New Honda BR-V รออยู่หลังโฆษณาครับ
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
Infinite. Infinite. New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
วันนี้ผมมีเรื่องราวของ มินิ เอ็ม พี วี รุ่นล่าสุดจาก Honda นำเสนอกับ All New Honda BR-V ครับ รถรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่สองนะครับที่ออกแบบมาจำหน่ายและ การออกแบบนะครับรวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะเป็นฝีมือของวิศวกรชาวไทยทั้งสิ้นนะครับซึ่งวันนี้นะครับ All New Honda BR-V มาด้วยกันสองรุ่นนะกับราคาค่าตัวรุ่น รองท็อปนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็รุ่นท็อป เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะโอ้ถือว่าราคาใช้ได้ยังไม่พอนะถ้าคุณต้องการสีพิเศษเป็นสีขาวมุกนะครับเพิ่มอีก สี่พัน บาทท่านผู้ชมครับมาเริ่มต้นกับการรีวิวรอบคันกันก่อนนะว่า All New Honda BR-V Generation ที่สองนะครับมีอะไรน่าสนใจ เริ่มจากตัว Dimension ของตัวรถก่อนนะครับเขามีการปรับสัดส่วนใหม่นะครับยาวและใหญ่ขึ้นทุกมิติเลยว่าง่ายๆในตัวเลขของความยาวและความใหญ่ขึ้นที่ว่านะเขาปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับตรงนี้นอกจากจะส่งผลให้ภายนอกเนี่ยดู กว้างขึ้นนะภายในก็กว้างขึ้นตามนะครับภายในเดี๋ยวลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง รูปลักษณ์ของ All New Honda BR-V ที่บอกว่า พัฒนาและออกแบบโดยทีมวิศวกรชาวไทยนะ หัวจรดท้ายนะครับมีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดโดยฝีมือคนไทยนะครับข้างหน้า ให้อารมณ์แบบดูแบบพรีเมียมมากขึ้นนะชุด แอล อี ดี นะครับไฟ แอล อี ดี มีบทบาททั้งไฟหน้าไฟท้ายนะครับตรงนี้ ในส่วนของโคมไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยเขาจะมีระบบ เรียกว่า Auto High Beam ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบของ Honda Sensing นะติดตั้งมาให้ Auto High Beam เนี่ยปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับไม่มีอย่างเดียวคือหมุนตามทิศทางของพวงมาลัยนะครับ ตรงกระจังหน้าเป็นสีแบบเป็นโนแบ็กนะสีดำนะครับแล้วก็จะมีกันชนเนี่ยจะเสริมสีวัสดุสีเงินเข้าไปทั้งกันชนหน้าแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ เบรก ข้างหน้าเป็นดิสข้างหลังเป็นดัมยังไม่ใช่เป็นเบรกสี่ล้อนะครับตรงนี้ ไม่มีอะไรข้างบนก็จะมีราวแหลกหลังคามาให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสเกิร์ต ด้านข้างเนี่ยชายจะเป็นสีเงิน มุมมองด้านหลังก็ให้ความสวยงามไม่แพ้กันนะ ผมว่าในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยลงตัวนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะข้างบนมีครีบฉลามนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับพร้อมกับกล้องอยู่บริเวณ เหนือป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ฝาท้ายตรงนี้ไม่ได้มี kick sensor นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบสามแถวเจ็ดที่นั่งนะ ความสะดวกสบายของตัวเบาะนั่ง พับแบบบรรทัดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วก็ในเรื่องของภายในมีอะไรบ้าง ข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่ามีการขยายนะครับ พื้นที่สัมภาระด้านหลังตรงนี้ที่มันดูสั้นๆเนี่ยเขาปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะประมาณ ยี่สิบ มิลโดยประมาณนะครับ ก็กว้างขึ้นเล็กน้อยนะครับ เสียดายนี้ ไม่ได้มี kick sensor มานะน่าจะมีเนาะ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ปรับปรุงมาใหม่สวยงามประมาณนี้ครับ ภายในในรูปแบบเจ็ดที่นั่งพร้อมกับ รีวิวในเรื่องของการทดลองขับ ติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับ ภายในนะครับอย่างที่บอกมิติตัวรถเนี่ยมีการปรับปรุงใหม่นะ กว้างขึ้นยาวขึ้นก็ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ มันจะส่งผลให้ข้างในเนี่ย ดูใหญ่ขึ้นแล้วก็วัสดุ ที่ใช้ข้างในดูเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับ ใช้วัสดุสีดำนะ มีการใช้เบาะหนังพร้อมกับหนังสังเคราะห์นะมาแซมในเรื่องของเบาะนะ เบาะแถวสองแถวสามในกรณีที่ขึ้นลงรถนะครับ การพับเบาะแถวสองเนี่ยเป็นแบบ one touch นะกดทีเดียวแล้วทั้งพนักพิงกับตัวรองนั่งเนี่ยมันจะพับขึ้นมาเลยนะครับ ก็ทำให้เข้าออกห้องโดยสารได้ง่าย พื้นที่แถวสามเหลือเยอะไหม ผมว่าปล่อยให้เป็นที่ของเด็กๆ หรือว่าคนตัวเล็กๆดีกว่านะ สักหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยเข่าติดแล้วครับเอาบอกเอาตรงๆอย่างนี้เลยนะฮะก็ปล่อยพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นที่ของ เด็กๆเขา เป็นโลกส่วนตัวของเขาไปนะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้อะนะ แค่คนตัวใหญ่ๆเนี่ย อาจจะไม่เหมาะเท่านั้นเอง ตัวของแอร์นะครับ ตรงนี้มีให้ทุกที่นั่ง แต่เราควบคุมแล้วก็กำหนดความเย็นจากข้างหน้าเท่านั้นนะครับมาตรวัดก็จะเป็นในเรื่องเอ่อ เข็มนะครับ ธรรมดาแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะมี มาตรวัดที่แสดงการทำงานของระบบต่างๆ ไว้เป็นขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ก็สามารถดูอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ดูการใช้งานระบบอื่นๆได้พวงมาลัยสวยงามนะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ไม่ได้เป็นท้ายตัดเป็นทรงกลมนะ มีการ ควบคุมระบบความบันเทิงนะครับ ฝั่งซ้ายก็ทั่วไป และฝั่งขวา ควบคุมในเรื่องของระบบ Honda Sensing ซึ่งประกอบไปด้วยอะไร Adaptive Control มีนะครับ Lane Keep Lane Departure มีนะครับ ในส่วนของ Honda Lane Watch มีมาให้นะครับ ในส่วนของไฟสูงตามอัตโนมัติมีมาให้ แต่ไม่ได้มีเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะ แล้วก็ Adaptive Cruise Control เนี่ย ตามคันหน้า ไม่มี Stop and Go นะครับ จอกลางทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะครับ มีการแสดงภาพจากกล้องมองหลังนะ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แต่น่าเสียดายครับ Rear Cross Traffic Alert Honda ยังไม่ได้ใส่อันนี้มาให้นะก็น่าสนใจตรงนี้ว่าหลายๆรุ่นเนี่ย Rear Traffic Alert ของ Honda ไม่มีใส่มานะครับ ตัวเกียร์เป็น ซี วี ที นะมี Paddle Shift ที่พวงมาลัยสำหรับรุ่นท็อปนะครับแล้วก็เกียร์ตรงนี้มันจะมีหนึ่งระบบในกรณีที่ว่า ใช้ความเร็วสูงนะหรือว่าต้องการเร่งแซงจาก ซี วี ที ที่มันไม่มีรอยต่อ Honda เขาเทคโนโลยีเขาเป็นแบบนี้ครับ พอใช้คันเร่งเยอะๆนะหรือว่าใช้ความเร็วสูงๆเร่งแซงเนี่ยเกียร์เขาจะซอยจังหวะมาให้เพื่ออะไรเพื่ออตรงเนี้ยมันจะขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะไม่ได้แบบไม่มีรอยต่อที่เป็น ซี วี ที เพียงอย่างเดียวนะครับ นี่โอเคนะภาพภาพรวมเนี่ยใหญ่โตนะห้องโดยสารก็ได้จากมิติตัวรถที่ขยายกว้างมากขึ้นนะครับขุมพลังเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรถ้าเทียบกันแล้ว ในคลาสของ มินิ เอ็ม พี วี ในกลุ่มนี้นะครับ กล้าพูดได้ว่า Honda แรงสุดสมรรถนะ ดีสุดแล้วก็สมรรถนะสูงสุดนะในรถของกลุ่ม ซึ่ง ไม่ได้มีเทอร์โบเข้ามาเป็นตัวช่วยแต่อย่างใดนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ไม่มีระบบอากาศอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ประมาณสิบสองวิเศษๆนะในขณะที่ segment นี้นะจะทำได้ศูนย์ถึงร้อยอยู่ประมาณสิบสี่วิเลยทีเดียวก็พุดปาดขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเคลมที่สิบหกกิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณนะครับวันนี้เราได้ set up ในส่วนของระยะทางนะเพื่อจะหาอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับระยะทางในการวิ่งวันนี้เราใช้อยู่ประมาณสัก ร้อยกว่าโลเศษๆนะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าปลายทางเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจะอยู่ที่เท่าไหร่จะใกล้เคียงกับ Eco Sticker ที่เคลมไว้ไหมนะครับก็เดี๋ยวไปว่าอีกที ในเรื่องของระบบช่วงล่าง ต้องบอกว่า บี อาร์ วี set up มาดีนะครับทีมวิศวกร ที่ออกแบบเนี่ยเข้าใจถึงผู้ใช้รถชาวไทยเลยผมชอบ feeling ช่วงล่างแบบนี้ข้างหน้าเป็น MacPherson นะครับข้างหลังเป็น torsion นะครับแต่ว่า มีการปรับ คือ torsion เนี่ย character ของ torsion torsion bar เนี่ยนะครับหรือ torsion beam เนี่ยมันจะเป็นคานแข็งซึ่งค่อนข้างจะกระด้างนะสำหรับตัว character พื้นฐานของระบบช่วงล่าง แต่วันนี้ Honda มีการ set up มาใหม่นะครับ ไม่ได้นุ่มมากนักนะเป็น feeling ที่แบบดู firm firm ดู sport sport หน่อยนะครับอันนี้ก็ถือว่า ขับได้ดี น้ำหนักพวงมาลัยนะครับ ปรับตามรอบความเร็วนะครับผม น้ำหนักประมาณนี้ผู้หญิงใช้งานสบายๆเลยแต่พอเราใช้ความเร็วขึ้นมาพวงมาลัยมันก็จะแบบหน่วงมากขึ้นนะมีน้ำหนักมากขึ้นทำให้การควบคุมเนี่ยมัน firm มากขึ้นอันนี้โอเคในส่วนของระบบเบรกนะ ตรงนี้ก็เบรกใช้ได้แต่ ไม่ได้เป็น disc สี่ล้อนะครับหน้า disc หลัง drum นะแต่ว่าในส่วนของคาลิปเปอร์หน้าเนี่ยเขาบอกว่า ปรับในเรื่องของขนาดหนึ่ง ก็ในเรื่องของเบรกเนี่ยเอาอยู่สบายๆนะไม่น้ำหนักเบรกก็ถือว่า ตึงๆเท้านะครับไม่ได้เบรกหนักมากเกินไป ในเรื่องของตัว Hill Start Assist หรือตัวช่วยนะครับในกรณีที่ขึ้นเนินชันนะครับก็มีมาให้ผมใช้ความเร็วนะประมาณตอนนี้อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับน่าชื่นชมในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยเกาะถนนดีนะครับ แล้วก็พอใช้ความเร็วนะ ช่วงล่างก็ไม่ได้ถือว่าลอยนะก็ยังเกาะถนนได้ ได้ได้ดีอยู่นะครับพวงมาลัยค่อนข้างจะคมนะแต่ก็โอเคเสียงลมมันก็มีเข้ามาตามย่านความเร็วอยู่แล้วนะแต่ ยังอยู่ในมาตรฐานที่ผมรับได้นะไม่ได้แบบว่าเข้ามาจนมีเสียงแบบทำลายอารมณ์การขับขี่ไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับไม่ได้เป็นน้อยแต่อย่างใด ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาถึงปลายทางครับจากตัวเลขที่เรา set up ไว้นะตั้งแต่ออกสตาร์ทมานะครับจนถึงที่นี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรโดยประมาณอัตราสิ้นเปลืองที่ทำได้นะครับใกล้เคียงกับ Eco Sticker ครับแต่วันนี้ใช้ความเร็วพอสมควรนะในการทดสอบ All New Honda BR-V และตัวเลขที่ทำได้ สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับกับระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรก็ใกล้เคียง Eco Sticker ที่เคลมเอาไว้ครับ รูปลักษณ์ใหม่เนี่ยสวยงามขึ้นนะผู้ชมแล้วก็มีกลิ่นของยุโรปมีกลิ่นของเอ่อความเป็นพรีเมียม มากเลยทีเดียวนะกับเรื่องของการดีไซน์นะครับรอบๆคันงานดีไซน์ก็เป็นของทีมวิศวกรชาวไทยนะก่อนที่จะดีไซน์เสร็จส่งออกไปขายที่อินโดแล้วก็มาต่อที่กลับมาขายที่บ้านเรานะครับภาพรวมภายนอกก็เป็นประมาณอย่างนี้ภายในห้องโดยสารใหญ่นะมีการปรับปรุงในมิติตัวรถทั้งกว้างและยาวนะครับรวมถึง ground clearance ต่างๆเนี่ยเรียกง่ายๆว่ามิติตัวรถถูกปรับใหม่ทั้งหมดนะครับความสะดวกสบายภายในล่ะเจ็ดที่นั่งนั่งได้ทุกที่นั่งนะแต่ข้างหลังเนี่ยเก็บไว้ให้เป็นที่ของเด็กๆหรือคนตัวเล็กๆน่าจะดีกว่านะครับฟีเจอร์ที่ให้มา Honda Sensing มาให้ครบเลย Stop and Go ไม่มีแต่ได้นะในเรื่องของ Adaptive Control ที่ไม่ได้ใส่ฟีเจอร์นี้เข้ามา รวมถึงเบรกมือไฟฟ้ากับ Auto Hold นะถ้าให้มาเนี่ยสมน้ำสมเนื้อสมราคานะครับ เครื่องยนต์โหแรงครับแรงที่สุดใน segment เลยว่าง่ายๆนะในกลุ่มของเขานะ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Xpander นะครับตัวของ เอ่อ Veloz นะแล้วก็มาที่ตัว BR-V เนี่ย BR-V เนี่ยถือว่าเป็นสมรรถนะที่ดีที่สุดช่วงล่างชอบเลยครับข้างหน้า MacPherson ข้างหลังเป็น torsion setup มาดีนะเป็นแบบช่วงล่างเป็นแนว firm ๆนิดนึงนะฟีเจอร์ที่ให้มาก็เกือบครบนะรูปลักษณ์แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะแต่สำหรับผมเนี่ย ดีไซน์สวยรูปลักษณ์ข้างนอกนะฮะแล้วก็เรื่องฟีเจอร์ต่างๆก็ถือว่าโอเคละเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะฮะ
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
สนับสนุนโดย Mazda Ford บี อาร์ จี บี เอ็ม ดับเบิลยู Honda วิริยะประกันภัย เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ มาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่กระแสของรถไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาเต็มๆแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับบริษัทรถยนต์ต่างก็เติมเต็มผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ อย่างน้อยๆก็จะเป็นประเภทไฮบริดนะครับ คือใช้เครื่องยนต์สันดาปผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็ออกกันมาเป็นระยะระยะนะครับ ล่าสุดนี้นะครับสำหรับแบรนด์ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ Great Wall Motor นี่นะครับ ก็เตรียมส่ง haval เอช ซิก พี เอช อี วี นะครับ ซึ่งก็เผยโฉมให้เห็นก่อนหน้านี้แล้วในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเมื่อต้นปีนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดราคานะครับ ก็จะเปิดราคากันกลางเดือนนี้แหละครับ วันที่ประมาณ สิบหก กันยายนนี้ก็จะเปิดตัวนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยนะครับมีคู่แข่งที่น่าสนใจของเขารออยู่ก่อนหน้านี้แล้วด้วย นั่นก็คือ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี นะครับ เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว เรามาดูรายละเอียดของ สอง คันนี้มีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ Great Wall Motor ประเทศไทยนั้นเคยนำ haval เอช ซิก พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid เนี่ยมาโชว์กันแล้วนะครับในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสอง เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยที่ยังไม่ได้ประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แต่ล่าสุดนี้เขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะเปิดตัว haval เอช หก PHEV พร้อมกับราคาอย่างแน่นอนในวันที่ สิบหก กันยายนนี้สำหรับ All New haval เอช หก PHEV หรือ Plug-in Hybrid นั้นจะได้รับการอัปเกรดระบบการเสียบปลั๊กชาร์จไฟเพิ่มเติมเข้ามาด้วย จากเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ที่มีกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า มีแรงบิด สองร้อยสามสิบสาม นิวตันเมตร ก็จะทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเมื่อทำงานพร้อมกันแล้วเนี่ยก็จะมีกำลังรวมกันถึง สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch ขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมันสูงสุดได้ที่ อี ยี่สิบ แบตเตอรี่ที่มาใช้นี่ก็จะมีขนาด สามสิบสี่จุดหก กิโลวัตต์อาว พร้อมระบบเสียบปลั๊กชาร์จไฟ Plug-in Hybrid เนี่ยนะครับ สามารถวิ่งด้วย อี วี Mode หรือโหมดไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยได้ระยะทางไกลถึง สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนราคาที่ทาง Great Wall จะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนั้น คาดว่าคาดว่านะครับจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ในขณะที่ เอช หก รุ่นปกตินั้น รุ่นท็อปจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่เก้า ล้านบาท อย่างไรก็ตามการเข้าสู่ตลาดของ haval เอช หก PHEV นั้นก็จะมีคู่แข่งโดยตรงที่เป็นเจ้าของตลาดอยู่นั่นก็คือ New เอ็ม จี เอช เอส PHEV ที่ถือว่าเป็น เอส ยู วี ที่มีมิติใกล้เคียงกันมากที่สุด และเป็นรถที่มีรูปลักษณ์ที่ดูหรูหราทันสมัย และสปอร์ตอย่างลงตัว มีความโดดเด่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่น้อยไปกว่ากัน ติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง ยี่สิบหก ระบบ และฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และระบบช่วยผู้ขับขี่ หรือระบบ เอ ดี เอ เอส ที่เทียบเท่ากับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับที่สอง สมรรถนะการขับขี่นั้นใช้ระบบขับเคลื่อนทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร และเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ทำงานผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าของเขา ซึ่งจะให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนแบบโมดูล ขนาดใหญ่ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวทำให้สามารถขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไกลถึง หกสิบเจ็ด กิโลเมตร ส่วนราคานั้น New เอ็ม จี เอช เอส PHEV รุ่น X หรือรุ่นท็อปนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเก้า ล้านบาท นี่จะเป็นคู่ปะทะทางการตลาดที่น่าสนใจที่สุดเมื่อตลาด เอส ยู วี ลูกผสมแบบ Plug-in Hybrid กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดในขณะนี้ ไปดูฟีเจอร์ที่เรียกว่าน่าสนใจมากนะครับ เป็นฟีเจอร์หนึ่งเดียวที่มีอยู่ในรถกระบะสมรรถนะสูงนะครับ นั่นก็คือ Ford Ranger Raptor ครับ เขามีโหมดการปรับเสียงด้วยครับ จะเอาเสียงเงียบหรือจะเอาเสียงกระหึ่มกระหึ่ม เขามีโหมดนี้ให้เลือกด้วยครับ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ซึ่งเป็นรถกระบะสูงสมรรถนะนั้นไม่ได้พัฒนามาเพื่อตะลุยทะเลทรายหรือพิชิตเขาสูงชันเท่านั้นแต่เครื่องยนต์เบนซิน สาม ลิตร EcoBoost วี หก Turbo คู่อันทรงพลังนั้นยังมอบความเงียบสงบเมื่อขับขี่ในเมืองได้ด้วยเนื่องจากระบบท่อไอเสียนั้นมีการควบคุมด้วยไฟฟ้าพร้อมโหมดปรับเสียงให้เลือกถึง สี่ โหมดได้แก่โหมดปกติโหมดสปอร์ตโหมดบาฮาและโหมดเงียบนั่นเองซึ่งเป็นฟีเจอร์พิเศษที่มีในรถกระบะสูงสมรรถนะอย่าง Raptor เท่านั้น ผู้ขับขี่สามารถควบคุมเสียงท่อไอเสียได้ง่ายๆเพียงกดปุ่มบนพวงมาลัยที่มีสัญลักษณ์รูปท่อไอเสียโดยการกดครั้งแรกจะมีข้อความแสดงโหมดที่เลือกบนแผงหน้าปัดดิจิตอลและกดปุ่มอีกครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดการควบคุมเสียงท่อไอเสียได้ตามนิยามแต่ละโหมดได้ดังนี้ โหมดเงียบให้เสียงท่อไอเสียเงียบที่สุดเหมาะกับการขับขี่ทุกรูปแบบโหมดปกติสำหรับใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่ไม่ดังเกินไปสำหรับการขับขี่บนท้องถนนโดยจะเป็นค่าเริ่มต้นสำหรับการขับขี่โหมดปกติโหมดถนนลื่นโหมดโคลนล่องและโหมดหินโหมดสปอร์ตมอบเสียงดังกระหึ่มขึ้นเมื่อต้องการเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจยิ่งขึ้น โหมดบาฮาเป็นการอวดความแรงสูงสุดทั้งความดังและความทุ้มสำหรับการขับขี่ออฟโรดเท่านั้นระบบท่อไอเสียที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดนี้ควบคุมเสียงจากเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังสูงถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าด้วยการใช้ระบบท่อไอเสียแบบ Active Valve ที่เปิดปิดได้เหมือนการทำงานของแซกโซโฟนหรือออร์แกนขนาดใหญ่เพื่อกำหนดความดังของเสียงท่อรถตามความต้องการของผู้ขับขี่นี่จึงเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผู้ใช้รถ Ford Ranger Raptor ของเขาจะชื่นชอบมากที่สุด นั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่นำมาฝากท่านผู้ชมในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับแต่ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม เลยครับ สนับสนุนโดยตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุตอนกฎหมายจราจรใหม่เพิ่มโทษทั้งจำและปรับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการออกประกาศปรับเพิ่มบทลงโทษกฎหมายจราจรใหม่หลายกรณีความผิดด้วยกันส่วนใหญ่เป็นข้อหาที่ผู้ขับขี่กระทำผิดบ่อยซึ่งกฎหมายใหม่นี้มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาจะมีข้อหาใดบ้างรู้ก่อนขับกับ อีซูซุมีรายละเอียดมาแจ้งให้ทราบกันครับข้อหาเมาแล้วขับหากเป็นการกระทำผิดครั้งแรกมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากกระทำผิดซ้ำภายในระยะเวลาสองปี นับตั้งแต่วันที่กระทำความผิดครั้งแรก อัตราโทษจะถูกปรับเพิ่มเป็นจำคุกไม่เกินสองปีและปรับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท เพิ่มอัตราโทษปรับสำหรับการกระทำความผิดที่เป็นปัจจัยที่นำมาซึ่งการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เกิดความบาดเจ็บ หรือสูญเสียทั้งกับตัวผู้ขับขี่ หรือผู้ใช้ทางคนอื่นๆได้แก่ ขับรถเร็วเกินกำหนด ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง และไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย อัตราโทษเดิมปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท อัตราโทษใหม่ปรับไม่เกิน สี่พัน บาทขับรถย้อนศร ไม่สวมหมวกนิรภัย และไม่รัดเข็มขัดนิรภัย อัตราโทษเดิมปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท ปรับใหม่เป็นไม่เกิน สองพัน บาท ปรับเพิ่มโทษผู้ขับขี่ที่ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิต หรือร่างกายของผู้อื่น อัตราโทษเดิมจำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท เพิ่มเป็นจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้ยังเพิ่มโทษเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแข่งรถในทาง จำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้จัดและผู้โฆษณาประกาศชักชวนให้มีการแข่งรถ มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ร้านแต่งรถที่ได้แต่งรถไปใช้แข่ง ต้องรับโทษในฐานะผู้สนับสนุนคือ ระวางโทษ สองในสาม ของความผิดฐานแข่งรถในทางพลตำรวจเอกปรีชาเจริญสหายานนท์ รองผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชี้แจงถึงหลักเกณฑ์ค่าปรับ จะพิจารณากำหนดอัตราโทษปรับเป็นขั้นบันได ตามจำนวนครั้งและประวัติการกระทำผิดด้วย เช่น ข้อหาขับรถเร็วเกินกำหนด ฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง แม้โทษสูงสุดตามกฎหมายใหม่จะปรับได้ถึง สี่พัน บาท แต่ถ้าทำผิดครั้งที่หนึ่ง โทษปรับตามใบสั่งจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทหากทำผิดข้อหาเดิมเป็นครั้งที่สอง โทษปรับตามใบสั่งจะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท เป็นต้น และรองผอ.สจร.ตำรวจ ยังได้ชี้แจงถึงเกณฑ์การคาดเข็มขัดนิรภัย โดยรถที่ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยได้ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง ส่วนรถกระบะ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนิรภัยในที่นั่งตอนหน้า กรณีเป็นรถกระบะสองตอน ผู้โดยสารตอนหลังต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยสำหรับรถกระบะมีแคปหรือท้ายกระบะสามารถนั่งบริเวณแคปหรือท้ายกระบะได้โดยไม่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยแต่ต้องนั่งไม่เกินจำนวนที่กำหนดแคปหลังไม่เกินสามคนท้ายกระบะไม่เกินหกคน ในส่วนของคาร์ซีทหรือที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กอายุไม่เกินหกขวบจะยังไม่มีผลบังคับใช้ในวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาเพื่อรอให้มีการกำหนดมาตรฐานที่นั่งนิรภัยและวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่ไม่สามารถใช้ที่นั่งนิรภัยได้ให้แล้วเสร็จภายในวันที่สี่ธันวาคมนี้ก่อน จึงจะประกาศเรื่องการใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กอย่างเป็นทางการต่อไป
ท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับกับกฎหมายจราจรฉบับใหม่ปรับโหดปรับดุเลยทีเดียวครับและทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ครับ Auto Motor Thailand หรือที่ Facebook Fanpage นะครับชื่อเดียวกันครับ Auto Motor Thailand เหมือนกันส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand ดอท คอม ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda เจ พี ประดิษฐ์บุญธรรมนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ทางททบห้า กด ห้า ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ